โอเคกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับ NKTVJ ซึ่งวันนี้อยู่กับเกม Pixel Painter Pixel Painter ใช่ไหม ใช่ มันจะสนุกขนาดไหน จะแบบมันฮาขนาดไหน โอเค ไปดูกัน แรก โจทย์แรกมา <laughs> เล่นยังไงฮะ เฮ้ย เล่นยังไงวะ ทำไงวะ เดี๋ยวกดปิดทวนเอาไป ฝุ่น ฝุ่น ยังไงดีอะ ฝุ่นหรือฝุ่น ฝุ่นถูกแล้ววะ PM 2.5 ไหม ฝุ่นให้ฝุ่นไม่ใช่ควันนี่แหละ ในสมองนะคิดว่าควัน <laughs> รู้จัก PM 2.5 ไหม มันก็คือฝุ่น PM 2.5 ไม่ใช่ควัน โอ้ยแหลกแหลกแหลกโคตรแหลก
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
อะไรวะเนี่ย หืม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำอะไรเนี่ยดูโดนจับไหม โอเคต้นคลิปต้นคลิปทุกคนต้นคลิปเอาไว้ต้นคลิป เดี๋ยวค่อยใส่ต้นคลิป อุ้ยอะไรดีให้ฝุ่นเนี่ยฝุ่นเนี่ยฝุ่นของจริงอันเนี้ยตัวปลอมอันเนี้ยอันนี้ก็ฝุ่นเหมือนกันแหละ แต่มันชั่วร้ายไปหน่อย <laughs> ฝุ่นตอนชั่วร้าย รวมพลคนวาดสวยวันอันนี้ไม่น่าใช่ฝุ่นนะแต่ก็เป็นผนังที่แตกร้าวอะประมาณนั้น ไม่ใช่ฝุ่นนะ ทุกคน <laughs> เนื่องจากผมมาช้า เนื่องจากมาช้าเกิน มาแทบไม่ทันอะ2 นาทีสุดท้ายคิดดูเอาเลย วาด2 นาที โคตรอนาถอะ ถ้ามีเวลาว่างกว่านี้น่าจะสวยกว่านี้ นี่เป็นรูป เป็นรูปที่วาด <laughs> ง่ายแต่มันเข้าถึงคนเยอะนะ ง่ายแต่เข้าถึงเยอะ โอ้นี่แค่นะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องที่เคยชนะใครๆก็รู้กัน เรียบร้อย
And trust me, I'll give it a chance now. Take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing.